โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อย่าลืมเขตนะอย่าลืม
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พี่ๆจากทีมงานบริษัท Toyota Leasing ทุกคนค่ะ
เมืองครับ
โมบายค่ะ
เฟิร์สค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต สพมเขตสอง กรุงเทพมหานคร นำเสนอโครงการ Read and Share ค่ะ
Read ได้อย่างถูกต้อง
And
แชร์ให้กับเพื่อนๆที่ไม่มีความรู้และได้ความรู้มากขึ้นค่ะ
ต่อไปเชิญรับชมการแสดงบทบาทสมมุติได้เลยค่ะ
ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามแล้วผมยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
พี่คะ เรียงความเขียนยังไงเหรอคะ หนูอ่านก็ไม่ออก เขียนก็ไม่ได้ สะกดคำก็ไม่ถูก เป็นปัญหาการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวันของหนูมากเลยค่ะ ทำยังไงดีคะเนี่ย โอ๊ย เครียด
น้องๆ คะ มาเข้าร่วมโครงการ Read and Share พี่สิคะ มีทั้งพี่ๆ จากทีมงานเด็กปั้น พี่ๆ จากชุมนุมหมอภาษา คุณครูภาษาไทย สอนน้องๆ ให้ประสมคำได้ถูกต้อง อ่านออกเขียนได้ด้วยล่ะค่ะ
เอ๊ะ พี่ๆทีมงานเด็กปั้นคือใครกันเหรอครับน้องเฟิร์ส
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าพี่ๆที่พี่ๆ หมอภาษาคือใคร ไปรับชมวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายจิรวินมิตรประยูนนะครับ เป็นตัวแทนจากชุมนุมหมอภาษานะครับ มาช่วยน้องๆให้อ่านออกเสียงถูกต้องนะครับ ในโครงการของ Read and Share นั่นเอง ส่วนหมอภาษานั้นคืออะไรหมอภาษานั้นก็คือ เป็นโครงการที่สร้างเด็กและเยาวชนนะครับ ให้เป็นผู้นำในการออกเสียงให้ถูกต้อง โดยจะมอบความไว้วางใจให้กับเด็กและเยาวชนมาเป็นหมอภาษานะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววชัญญาบุตรโยธีช่วยน้องๆ ในโครงการ Read and Share เพื่อพัฒนาน้องๆ ให้อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง พูดคล่องและชัดเจนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดนพได้มีโอกาสเข้ามาช่วยน้องๆ ในโครงการ Read and Share นะครับสำหรับหมอภาษานะครับก็จะเป็นการช่วยน้องๆ โดยการจะมีแบบฝึกหัดให้น้องๆ ได้ฝึกอ่านนะครับ เพื่อให้เป็นการฝึกให้น้องๆ ได้อ่านคล่องและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยานยงยงมาช่วยโครงการ Read and Share ช่วยน้องๆเนี่ยนะคะให้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องและชัดเจน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้โครงการ Read and Share โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลักษณะปัญหาที่เราพบภายในโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตของเรานะคะ น้องๆชั้นม หนึ่ง ขาดความรู้ด้านการประสมคำอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านคำยากไม่ได้อะค่ะทำให้อ่านไม่คล่องด้วย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสพท.
ปีสองห้าห้าแปด
ปีสองห้าห้าแปด
ปลอดเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ
ปอดเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ค่ะ
จากการสำรวจนักเรียนชั้นม หนึ่งทับเก้า ถึงหนึ่งทับสิบเอ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน เด็กมีปัญหาด้านการประสมคำ ห้าสิบเจ็ด คน และมีรุ่นพี่ แอล ดี ที่อยากเข้าร่วมโครงการกับเราอีก สาม คน ทางทีมงานคาดหวังไว้ว่าอยากให้มีนักเรียนผ่านทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ ใช่ไหมคะพี่เมือง
ใช่ครับ โดยเราจะใช้ชุดแก้ไขความบกพร่องด้านการอ่านและการเขียนของดร.ผดุงอารยวินยู และชุดแบบทดสอบจากทางชุมนุมหมอภาษา โดยในเนื้อหาจะกล่าวถึงการสะกดคำที่ถูกต้อง การออกเสียงรอเรือ ลอลิง การผันเสียงวรรณยุกต์ และการออกเสียงพยัญชนะเสียงสูงเสียงต่ำตามหลักของไตรยางศ์ครับ การวิเคราะห์ปัญหาของเรา นั่นก็คือ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ขาดความรู้เรื่องการผสมคำ เช่น การสะกดคำที่ถูกต้อง การออกเสียงรอเรือ ลอลิง การผันเสียงวรรณยุกต์ และการออกเสียงพยัญชนะเสียงสูงเสียงต่ำตามหลักของไตรยางศ์ครับ โดยเครื่องมือของเราจะมีอะไรบ้างนั้น น้องเฟิร์สครับ
ค่ะ จากการเกนจิเกนบุสึของเรานะคะ เราได้ใช้เครื่องมือในการหาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง ได้แก่ Five Why
Fishbone
Factor Rating Table
As is และ To be ค่ะ ซึ่งได้ Root Cause คือ
Root cause ของเราคือ นักเรียนชั้นม หนึ่ง ขวาขาดความรู้เรื่องการประสมคำเพื่อการอ่านที่ถูกต้องค่ะ
ซึ่งถ้าหากเรายังไม่แก้ไข root cause นะครับ จะก่อให้เกิดมูดะ นั่นก็คืองานผิดพลาดหรือ rework ครับ เพราะไม่เข้าใจความหมายของประโยคจึงต้องมาสื่อสารกันใหม่ ก่อให้เกิดมูดะอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ
Waiting หรือการรอคอยค่ะ ทำให้เสียเวลาในการสื่อสารใหม่ค่ะ
แนวทางการแก้ไขของเราคือ เราจะให้น้องๆทำกิจกรรมร่วมกับทีมงานเด็กปั้น ที่ห้องสมุดมีชีวิตของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มสี มีสีชมพู สีม่วง สีฟ้า แต่ละสีจะมีพี่ๆจากทีมงานเด็กปั้น พี่ๆจากชุมนุมหมอภาษา คุณครูจากกลุ่มสาระภาษาไทย และคุณครูที่ปรึกษาโครงการ โดยกิจกรรมของแต่ละสีจะแตกต่างกันไปค่ะ ตัวอย่างเช่น มีการจับฉลากหยิบบัตรคำให้ตรงกับรูปภาพ พร้อมกับอ่านออกเสียงค่ะ ต่อไปเชิญรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างกิจกรรมของ
โครงการ Read and Share ได้เลยครับ
โครงการ Read and Share ได้เลยค่ะ
วันนี้ทางทีมงานเด็กปั้นและทางพี่พี่หมอภาษาได้มีกิจกรรมอ่านคำยากให้น้องๆได้เล่นกัน เริ่มจากสีแรกเลย สีฟ้าส่งไปให้รางวัลคนเลยครับ
มือเร็ว
มือเลย มาหนึ่งคำเลย ครับ และให้น้องๆทุกคนออกเสียงอ่านคำยากพร้อมกันตามที่หมอภาษาและทีมงานเด็กปั้นนะครับ เริ่มจากคำแรกเลย
ค่ะคำแรกนะคะ อ่านว่าทันดกรรมนะคะ ให้น้องๆอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ทันดกรรม
และยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะ เช่นการหาหนังสือตามคำใบ้ ให้น้องๆหาหนังสือตามคำใบ้ และนำมาอ่านกับพี่ๆทีมงานเด็กปั้น และพี่ๆหมอภาษาด้วยค่ะ
ครับ เมื่อจบโครงการนะครับ จะมีการสรุปยอดดาวที่น้องๆได้มาอ่านหนังสือร่วมทำกิจกรรม กับพี่ๆหมอภาษาและทีมงานเด็กปั้น เมื่อน้องๆสะสมยอดดาว ครบตามจำนวนที่เลเวลที่เราได้กำหนดเอาไว้ น้องๆจะได้รับสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ซึ่งมีเนื้อหาที่ยากขึ้น น่าสนใจ แปลกใหม่มากยิ่งขึ้น และยังได้รับเกียรติบัตรที่ทางโรงเรียนจะออกให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการฝึกพัฒนาการอ่านต่อไปครับ โครงการ Read and Share ของเราได้มีการนำการจัดรูปแบบกิจกรรม จากค่ายเด็กปั้นไคเซนของบริษัท Toyota Leasing มาจัดกิจกรรมโดยแบ่งเป็นกลุ่มสี ก่อให้เกิดความสนุกสนานแก่น้องๆที่เข้าร่วมโครงการด้วยครับ
ค่ะทางโครงการของเรานะคะ จะมีการประเมินทุกๆ สอง สัปดาห์ ส่วนน้องๆ คนไหนที่ไม่ผ่านการประเมินนะคะ เราจะมีการเพิ่มเวลาเรียนให้หลังเลิกเรียน เพื่อให้น้องๆ ทุกคนจบโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับเกียรติบัตรทุกคนเลยค่ะ
โยโกเต็นนะคะ เราจะเปิดโครงการ Read and Share เป็นโครงการต่อเนื่องในทุกระดับชั้นปีค่ะ
พัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ หรือนักเรียน แอล ดี ให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคลครับ
เปิดการติววิชาภาษาไทยสำหรับการสอบ โอเน็ต การสอบพิซซ่าด้วยค่ะ เพื่อให้น้องๆ มีคะแนนสอบที่ดีด้วยเลยค่ะพี่โมบาย
และยังมีการส่งตัวแทนไปแข่งทักษะด้านการอ่านตามเวทีต่างๆ ด้วยค่ะ
โครงการ Read and Share ของพวกเราได้มีการปันความสุข จากการทำกิจกรรมกับพี่ๆหมอภาษาและทีมงานเด็กปั้นก่อให้เกิดความสุข ความสนุกสนาน ความสามัคคี และยังได้พัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ หรือนักเรียน แอล ดี ให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ส่งผลให้คุณภาพการศึกษาการประเมินทั้งภายในและภายนอกดีตามขึ้นไปด้วยครับ
ปลูกความรู้ของเราคือ น้องๆที่เข้าร่วมโครงการ จะได้รับความรู้เรื่องการประสมคำอ่านออกเขียนได้ตามนโยบายของสพท ปีสองห้าห้าแปด
ปีสองห้าห้าแปดปลอด
ปลอดเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ
ปลอดเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ค่ะ
ค่ะ สู่อนาคตที่ยั่งยืนของเรานะคะ เราจะนำโครงการ Read and Share ไปจัดนิทรรศการในงาน Open House เพื่อให้ชุมชนและโรงเรียนอื่น ทราบถึงในแนวความคิดของโครงการเราค่ะ และทำให้เพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ด้านการอ่าน และสามารถนำไปใช้ในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ด้วยแหละค่ะ
ต่อไปขอเชิญชมคลิปวิดีโอนักเรียน แอล ดี ที่มาเข้าร่วมโครงการ Read and Share ของเรานะครับ โดยเราจะขอเบลอภาพเขาครับ เชิญชมได้เลย
ดีนะครับ บกพร่องทางด้านการเรียนรู้ ซึ่งต้องขอขอบคุณโครงการ Read and Share ที่ทำให้ผมอ่านออกเขียนได้ และขอบคุณโครงการเด็กปั้นไคเซนของบริษัท Toyota Leasing ขอบคุณมากครับ
ผมเป็นเด็ก แอล ดี ครับ ต้องขอขอบคุณโครงการ Read and Share ที่เห็นความสำคัญของพวกเรา และทำให้พวกเราอ่านและเขียนภาษาไทยได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
นี่แหละครับ คือเรื่องต่อไปที่โครงการ Read and Share ของพวกเราจะดำเนินการต่อ นั่นก็คือพัฒนานักเรียน แอล ดี ให้มีทักษะทางด้านการอ่าน การผสมคำที่ถูกต้องตามหลักของภาษาไทย และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ สุดท้ายนี้ พวกเราขอฝากโครงการ
พวกเราขอฝากโครงการ Read and Share
Read and Share โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตด้วยนะครับ
โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับให้กับโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะฮะโอ้โห
โอ้โห ป้ายไฟนี่พลึบพลับเลยค่ะด้านหลัง
มา มากันพึบพับเลยทีเดียว
กระเถิบมาด้านหน้าเลยค่ะ
นะครับขยับมาด้านหน้าหนึ่งครับแม่แล้วทำกันบ้านมาดีด้วยนะครับมีการไปค้นข้อมูลนะฮะโครงการของสพทนะฮะเอามาอ้างอิงเอามาใช้ในการนำเสนอ
อ๋อ ค้นข้อมูลของสพท ด้วย ใช่แล้ว เพราะว่า
นะครับโอ้ไม่ธรรมดาเลย
มองแล้วเด็กสมัยใหม่ เด็กรุ่นใหม่
ครับ
จะสะกดคำผิด
เออ
ใช่ไหมคะ
นะครับผสม
สะกดคำผิดเขียนผิดบ้าง
ครับ
แล้วก็
ครับ
วรรณยุกต์เอกโทตรีนี่คือบางทีแบบไม่ถูกต้องแล้ว
อืมนะฮะ
อ่านสมมุติว่ามีวรรณยุกต์มาแปลกๆน้องๆจะเริ่มอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ฮะถือว่าเป็นเป็นเป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะ
เอาละ อืม ใช่
ตอนนี้แล้วถ้าหากว่าเรายังไม่รีบที่จะแก้ไขตรงนี้เนี่ยอนาคตก็จะทำให้
ค่ะ ภาษาอาจจะแบบเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ปัญหาเยอะยากขึ้นไปอีกนะฮะเอาล่ะนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งน้องๆจะได้รับคำถามจากคณะกรรมการนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าช่วงการตอบคำถามของคณะกรรมการเนี่ยจะมีเวลาให้ห้านาทีนะฮะน้องๆก็จะต้องตอบให้อยู่ภายในเวลาด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้มาแล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอาละ ขออนุญาตนะคะเริ่มต้นคำถามแรกค่ะ
เริ่มเลยครับพี่กิ่งไผ่ครับ
ถามว่า หมอภาษามีกี่คนและได้มาอย่างไรค่ะ
ค่ะหมอภาษานะคะคือพี่ๆที่เข้าร่วมชุมนุมหมอภาษาที่คุณครูที่สอนภาษาไทยเนี่ยแหละค่ะจะทำมาอบรมและพาพี่ๆไปเข้าค่ายผู้นำเยาวชนหมอภาษาค่ะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยสามารถสอนน้องๆในโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
โดยหมอประสาทนะครับ ในกลุ่มสีหนึ่งกลุ่มจะมีอยู่ทั้งหมด สองคนครับ
สองคนค่ะ
อืม
ค่ะ
หนึ่งสีจะมีสองคนด้วยกัน
หนึ่งสีมีสองคนมีทั้งหมดสี่
อ๋อ
สามสีค่ะ
สี่สีอ๋อมีสามส
เอาสามสีี
มีสามสี
นะครับก็หกคนนะฮะ อ่านี่เลยนะครับผมคำถามข้อต่อไปนะครับของพี่อาร์ตนะฮะ
อ๋อค่ะ
พี่ๆหมอภาษาที่จบไปแล้วนะครับแล้วเมื่อมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เราจะมีเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างไรครับเออ
ก็จะมีการทำแบบประเมินของสำหรับพี่ๆหมอภาษาโดยตรงนะครับ จากทางชุมนุมที่มีอยู่แล้วเลยเราเอามาประเมินว่าเกณฑ์ประมาณเท่านี้น่าจะได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับอ๋อ
แล้วก็มาให้แนะนำกับน้องน้องต่อครับ ของโครงการ Read and Share
คือหมอภาษาที่จะเข้ามาคือคนที่จะเข้ามาเป็นหมอภาษาเนี่ยก็ต้องผ่านการ
อ๋อ
วัดผลตรง
ประเมินวัดผล
คัดเลือก
นี้ก่อนนะเอ
ค่ะค่ะ
ทดสอบ
ก็ต้องผ่านเกณฑ์นะคะซึ่งก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้ว
อนะฮะ ต้องผ่านเกณฑ์ตามที่ได้ วางมาตรฐานไว้นะครับนี่ก็เป็นวิธีในการคัดเลือกหมอภาษารุ่นต่อๆไป
ค่ะ อืม อืม
นะฮะ
ค่ะและคำถามต่อไปค่ะถามว่า จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ค่ะ ก็จะมีการทำกิจกรรมนะคะ คือน้องๆหลายหลายคนเนี่ย เบื่อการเรียนในห้องเรียน
อืม
เข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการเราก็จะมีกิจกรรมที่สอดแทรกความสนุก คือมีความรู้ไปในกิจกรรมทุกอย่างเลยอะค่ะ ก็คือให้น้องๆไม่เบื่อแล้วก็ไม่ซ้ำกับในห้องเรียนค่ะ
อื
อืมเบื่อในเบื่อในห้องเรียนก็ยกโต๊ะเก้าอี้มาเรียนนอกเรียนซะอย่างนั้นนะฮะ
ม มาเรียกนอก <laughs>
<laughs> อ๋อมันจะมีกิจกรรมอื่นๆด้วย
กิจกรรม
อ่า
แทรกเข้าไปให้ไม่น่าเบื่อบางทีแบบเรียนไปแล้วไม่เข้าใจน้องๆก็ไม่อยากเรียนละ
อืม ครับ อ่ามีความสนุกนะฮะมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเอง
เนี่ยก็เพิ่มกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นมา ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมอ่ะโอเคฮะ
อ๋อถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ตอนนี้เราได้ประเมินผลไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
อืมเป็น
ค่ะ
แล้ว
ไงบ้าง
จากน้องๆที่เข้าร่วมโครงการ ห้าสิบเจ็ด คน
ครับ
ได้มีพัฒนาการอ่านและการเขียนจากการประเมินผลครั้งที่หนึ่งของเรา ประเมินผลได้น้องๆมีพัฒนาการอ่าน ห้าสิบ คนแล้วครับ
โอ
โอ้โห
ค่ะ ตาม้ใน เอ สาม เลยค่ะ เราได้ใส่รายละเอียด
ครับเราได้ใส่รายละเอียดการประเมินตรง
การประเมินครั้งแรกไปแล้ว
อ
นี้ไว้ใน เอ สาม แล้วคืรับ
ค่ะ
ว้าว
มก็คือมีการติดตามผลและประเมินผลออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับ
นะครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
โครงการนี้
ครับ
ก็จะมีการประเมินครั้งต่อไปตามๆมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับผมโอเค
เอาละค่ะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องๆโรงเรียนนี้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องๆจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตกรุงเทพมหานครค่ะ
อ่ะ กองเชียร์ส่งเสียงมาหน่อย นี่ขอบคุณมากครับน้องๆครับ
เชิญค่ะ